โอ้โหเนี่ยครับ
ซ่อมรีโมทให้ก่อน
พอ กินข้าวเสร็จนะครับ คุณยาวก็
โอ้ไม่ได้เลย
ไปแล้วนะครับ ดูดิครับ
แล้วก็จะไปอุบลอีกยี่สิบยี่สิบเอ็ดไปปิดจ็อบของวิ่งการกุศลของพระเอกนักบุญ
โอ้โห อื้อหือ
ผมอยากแยกร่างทั้งสามร่างแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็โจยมนินก็นัดเซ็นสัญญากับลูกค้าสปอนเซอร์ในวง ประมาณสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำธุระนี้ก่อน
โอ้โห
นะครับ นูนวดเลยตามสบาย
โอเค
เปิดแอร์ให้เย็นๆ
ไม่เป็นไรคราวหน้าค่อยกินกันเนาะ
เพราะว่าตอนนี้ เรามีพละมีกำลัง มีบริวาร เรามีงานมีธุรกิจธุรกิจทุกอย่าง ต้องเป็นเงินเป็นทองคิดถึงตอนที่เราไม่มีงานน่ะ เราจะไปแบมือขอใครได้ ใช่ไหม
ใช่
เราไม่มี connection กับนักธุรกิจ
ใช่
ที่จะมาเปย์มาเปอร์เราเพราะว่าเรา เรากล้าไปขอมือขอตังค์ยืมตังค์ไหม คนที่เขารวยเป็นพันๆล้านหมื่นล้านเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตัวเองด้วยความภูมิใจ
สุดยอด
อาตาหิเอตรูนาโถ
ใช่
ไม่มีใครรักเราไม่มีใครช่วยเราเหมือนเราช่วยเราเหมือนเรารักเราเอง
สุดยอด สุดยอด สุดยอดสุดยอด
จำไว้
โอเค
นะครับโอเค
โอ้โห